ค่ะ สวัสดีค่ะ Icy Box ค่ะ วันนี้ Icy Box จะมานำเทรนด์ Smoky Rock นะคะสำหรับสาวๆ ที่ตาเล็กๆ สาวหมวย สาวตาชั้นเดียว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะว่า Smoky Rock ในแบบฉบับของ Icy Box เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะไอก็พร้อมแล้วนะคะกับสไตล์การแต่งหน้า Smoky Rock ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แบรนด์ที่ไอเลือกใช้ในวันนี้คือ BYS Cosmetics ค่ะ จากประเทศออสเตรเลียค่ะ สาวๆ คนใดสนใจนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่ Watsons ทุกสาขาค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกดีกว่านะคะ ค่ะ ไอเลือกใช้ BYS นะคะ เป็น Face Primer นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะให้เครื่องสำอางนะคะ ติดทนนานนะคะ ตลอดทั้งวัน เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของคาโมไมล์นะคะ ซึ่งจะทำให้เพิ่มความชุ่มชื้นกับใบหน้า ให้เครื่องสำอางติดทนได้ตลอดวันค่ะ เดี๋ยวเราเกลี่ยให้ทั่วนะคะ เริ่มจากกลางใบหน้าค่ะ โอเค ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนลบรอยหมองคล้ำรอบดวงตานะคะ ไอเลือกผลิตภัณฑ์คอนซีลเลอร์ดูโอนะคะอาจจะเลือกส่วนที่เป็น liquid นะคะ มาทำการลบรอยหมองคล้ำรอบดวงตาค่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการรองพื้นนะคะ ไอเลือก Liquid Foundation นะคะ สีนูดนะคะ เรามาแต้มกันเลยค่ะ 5 จุดบนใบหน้า สาวๆก็น่าจะถนัดนะคะสำหรับการรองพื้น เริ่มจากกลางใบหน้านะคะ แล้วก็เกลี่ยค่อนข้างให้เกลี่ยมาลงนะคะ อย่าย้อนขึ้นค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางอุดตันได้ ค่ะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอก็จะมาใช้แป้งฝุ่นนะคะ ปัดบนใบหน้าของเราโดยตัวนี้นะคะ Loose Powder ค่ะ เป็นสี Light to Medium ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการปัดแป้งเลยนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงขั้นตอนสีตาค่ะ วันนี้สีที่ไอจะเลือกก็คือ Smoky Rock ใช่ไหมคะ พาเลตที่ไอเลือกนะคะ เป็นสีเมทัลลิกนะคะ ส่วนสีที่2นะคะ เราอาจจะเลือกโทนสีเทา เทาอ่อนๆนะคะ ไล่จากหัวตาค่ะ หลังจากที่เราลงอายแชโดว์เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ความเข้มของ Smoky Rock เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงขอบตาล่างนะคะ ด้วย Auto Eyelining Pencil นะคะ สีดำค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเพิ่มความคมชัดของเส้นขอบตานะคะ โดยไอเลือกใช้ตัว Kohl Eyeliner นะคะ สีดำนะคะ ของ BYS นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าดวงตาของเราชัดขึ้นแล้วก็โตขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ เรามาปัดแก้มกันนะคะ โดยวันนี้นะคะ ไอเลือกใช้ตัว Blusher นะคะ สี Candy Frost ค่ะ สีก็จะออก nude nude peach peach นิดนึง รูปแก้ม รูปใบหน้าไอนะคะ โหนกจะค่อนข้างเยอะนะคะไอจะทำการปัดให้ต่ำลงมากว่าโหนกแก้มนิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการ shading นะคะ สร้างกรอบหน้าให้ชัดขึ้นนะคะ ไอเลือกตัว BYS Blush and Bronze นี้นะคะ สามารถสร้างกรอบหน้าเราเนี่ยให้ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ สามารถ blend นะคะสำหรับไอเนี่ยนะคะกรามค่อนข้างจะชัดนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ blend นะคะ จะทำให้ใบหน้าเราดูเรียวขึ้นเป็นสาวเกาหลีได้เลยค่ะ ไล้ที่หน้าเบาๆนะคะ คุณสมบัติเด่นอีกอย่างนะคะ ไอจะบอกเคล็ดลับค่ะตัวนี้นะคะสามารถเขียนคิ้วได้ด้วย วันนี้ไอจะเลือกใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ โดยเริ่มจากหัวคิ้วค่ะ วาดไปตามรูปคิ้วเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะมาลงมาสคาร่าค่ะ BYS นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมาสคาร่าสีดำนะคะ กันน้ำค่ะ แล้วก็ค่อยๆปัดค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ กับการลงสีปากนะคะ วันนี้ไอเลือกตัว BYS Lip Gloss and Lipstick Duo นะคะ ซึ่งจะมี 2 หัวค่ะ ไอเลือกตัวที่เป็นด้านครีมก่อนนะคะสี Dusty Rose นะคะค่ะ สีนี้นะคะจะออกนูดๆนะคะ พีชพีชนะคะ ถ้าเราอยากเติมความชุ่มชื้นให้กับเรียวปากนะคะ เราสามารถเอาส่วนที่เป็นลิปกลอสเนี่ยค่ะ เติมไปที่ตรงกลางของปากเราได้ ก็จะดูเป็นสาวสุขภาพดีนะคะสำหรับการแต่งหน้าสไตล์นี้นะคะ เราจะเน้นที่ดวงตาเรามากกว่า เพราะฉะนั้นเป็นส่วนแก้มหรือว่าปากเนี่ยค่ะ เราจะไม่เน้นมากค่ะ เป็นไงบ้างคะกับสไตล์ Smoky Rock วันนี้ในแบบฉบับของ Icy Box ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปแต่งตามกันดูก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ไอขอตัวไปงานปาร์ตี้ก่อนแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วสำหรับคราวหน้าจะเป็นลุคไหนสไตล์ไหน ติดตามกันได้เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ